ผมเฟิร์สดันรูซี๊ด หรือที่ทุกคนรู้จักกันว่า ช่างหัวกรวย ก็หัวกรวยสมชื่อจริงๆนั่นแหละ สิ่งที่ผมทำทั้งหมด ก็เพื่อเพื่อนร่วมอาชีพของผมที่เป็นช่างตัดผม และลูกค้า แต่ผมยินดีที่จะเป็นตัวตลกในสายตาของพวกเขานะ ถ้าได้แลกกับรอยยิ้ม แต่นั่นไม่ใช่เป้าหมายสูงสุดในชีวิตของผมนะสิ ผมคิดว่าผมจะสามารถสร้างสิ่งที่มีประโยชน์ได้มากกว่านั้นไหม ผมอยากจะทำเพื่อเพื่อนร่วมอาชีพของผม เพื่อคนที่ผมรัก ครูของผม เพื่อนของผม ญาติพี่น้องที่เป็นช่างตัดผม โดยเฉลี่ยแล้วมากกว่า 70% ของช่างตัดผม มีปัญหาเกี่ยวกับการยืน เรายืนกันนานมากๆ เรายืนกันนานไม่ใช่แค่วันสองวันนะสิ แต่เรายืนกันเป็น10 ปี 20 ปี หรือตลอดชีวิตสำหรับบางคน แต่ผมก็ไม่เห็นว่าจะมีใครออกมาแก้ปัญหานี้สักที ผมจึงคิดและฝังใจมาตลอด ถ้าผมคิดว่าจะรอให้ใครประทานสิ่งนั้นมาให้ ช่างตัดผมหรือผมเองคงต้องรอกันต่อไป ผมจึงตัดสินใจ ทำเองแม่งเลย ผมรู้นะว่ามันไม่ง่าย แต่ผมต้องสละเวลาและแรง <laughs> มันไม่พอ ต้องอุทิศตัวเลยแหละ มีคนมากมายบอกผมว่ามันเป็นไปไม่ได้ มันไม่ถนัดบ้าง ฝันลมๆแล้งๆบ้าง แต่สิ่งที่ผมคิดและได้คำตอบออกมาแบบเดิม คือ กูไม่ทำแล้วใครจะทำ ผมเลยต้องทำ ทำ ทำ ทำมากกว่าคนอื่น เหนื่อยกว่าคนอื่น แต่ต้องทำ ทำ จน ท้อ แต่ผมก็ยังยืนยันคำเดิมแหละครับ กูไม่ทำแล้วใครจะทำ ผมเลยยิ่งต้องทำ ทำ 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 จน สำเร็จ และวันนี้สิ่งที่ผมทำได้แจกจ่ายให้กับช่างตัดผมมากมายทั่วประเทศไทย วันนี้ผมได้คำตอบแล้วครับว่าสิ่งที่ผมทำ สิ่งที่ผมอุทิศตัว เพื่อเพื่อนร่วมอาชีพเพื่อช่างตัดผมด้วยกัน ได้ไม่ต้องยืนอีกต่อไป สำหรับตัวผมมันคุ้มค่ามากแล้วครับ กับสิ่งที่ทำลงไปทั้งหมด เหลือแต่คุณที่เป็นช่างตัดผม ว่าจะเลือกสิ่งที่คุ้มค่าให้กับตัวเองไหม